ศูนย์การค้าฮาเฮตอนคนคุย
คืนก่อนครับ
ทำไมคะ
คืนก่อนครับ
เอ้าคืนก่อนทำไม
คืนก่อนสิครับ
คืนอะไร
หัวใจที่ผมให้คุณไปคืนก่อนสิครับ
โอ้ ผิดคนหรือเปล่าไม่ใช่คนที่ ดี เอ็ม ไปเปล่า
ก็เคย
แต่ไม่เคยถึงขั้นแบบวิดีโอคอลอะไรอย่างงี้ไง
รู้เยอะละ คุณอย่าท้าทายเดี๋ยวผมคอไป รอรับสายเลย ไม่พูดเล่นผม ดี เอ็ม หาคุณไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เพราะผมรักคุณนิกกี้
อ๋อ
ใช่ใช่เราไม่อยากมีปัญหา
เฮ้ยเฮ้ยพูดถึงชื่อพี่เนาะ
ฮะ
เฮ้ย คิดถึงว่าไทย น้องรัก เออคิดถึงมากคิดถึง
คิดถึงมากคิดถึงมากคิดถึงมาก
คิดถึงมาก
คิดถึงไม่เจอกันนาน
อยากกอดมวยไทยเลย
เอาแล้วทำไมคิดถึงไม่มายืนฝั่งนี้อ่ะ
ก็เดี๋ยวมันอยู่ใกล้มันหายคิดถึง
เออ
ถึงนี้ดีกว่าห่างๆกันไว้จะได้
มึงนี่มันตัวหอมไม่เบาเลยไทย
น้ำหอมใหม่ดิท่า
มาไปเจอนานกอดกันหน่อยเว้ยน้องรักมามา
พี่กอดเลยสองคน
นะไปซะแล้ว
มึงเลิก ตีลังกาโชว์กะหรี่แล้วเหรอวะ
เฮ้ย
คนบ้าเลยไม่ใช่จ่าพนม
โอ้ยจ่าพนมก็ไม่ทำจ่าพนมก็ไม่ท
ำไม่กอดแล้วตกลงนะ
ฮะ
ไม่กอดกันนะ
กอดสิมา
มาพวกเรา
ตั้งใจเล่นนะเว้ยแมตช์นี้พวกเราต้องชนะ ลงสนามแล้วตั้งใจวิ่งตั้งใจเล่น ทำไม่ได้
มึงเป็นโค้ชฟุตบอลเหรอ
เฮ้ยอะไรไอ้แจ็คอะไรวะแต่กูงงอย่างนะเมื่อกี้กูเดินเข้ามาเนี่ยตรงกรุงทองพลาซ่าเนี่ยมีคนเนี่ยมาสมัครอะไรเยอะแยะมากมายเลยไว้ไทย
อ๋อพอมึงเห็นเจ้าของมาก็เกรงใจรีบเข้าสคริปต์เลย
ไม่เขาสงสัยเขาสงสัย
เราแค่สงสัย
ไม่ยังไงเพื่อน
กรุงทองนี่กูเห็นข้างล่างคนเต็มไปหมดเลย
คนข้างล่างเขามากันเยอะใช่ไหม
เออ
เขามาทำอะไรกันนะพี่
อ๋อเขามาสมัครแคมเปญตามล่าท้านักกินฟรีกันพี่ ใช่คือเขาจะมีสามเมนูให้ท้าลองมีข้าวมันไก่ร้อยทับข้าวขาหมูยกกำลังแล้วก็ข้าวกะเพราล้มช้าง ถ้ากินหมดเมนูใดเมนูหนึ่งภายในสามสิบนาทีเนี่ยก็กินฟรีพร้อมกับรับนี่เลยใบประกาศเกียรติคุณ
โอ้โห
ยังไม่พอถ้าทำได้ทั้งสามเมนูรับไปเลยนี่โล่รางวัลจากห้างกรุงทองพลาซ่า
เอาพี่แล้วอย่างนี้เขาจะมาแข่งกันได้วันไหนครับ
แข่งได้ทุกวันเลยพี่ถ้าอยากแข่งก็ติดต่อมาที่ห้างกรุงทองพลาซ่าหรือโทรที่เบอร์นี้เลย ศูนย์ สอง หก ห้า สาม เก้า สาม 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 เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะแจ้งรายละเอียดให้
ทีนี้แหละมึงได้ยินที่กูพูดตอนแรกหรือเปล่า
อะไรอ่ะ
คนเยอะมากเลยข้างล่าง
เป็นเรื่องปกติพี่ที่กรุงทองพลาซ่าเนี่ยคนเยอะทุกวันอยู่แล้วเพราะที่นี่นะฮะเป็นแหล่งช้อปปิ้งนะครับที่สาวๆชอบมากเพราะว่ามีเสื้อผ้าของสาว plus size ด้วยรวมร้านค้าไว้มากที่สุดมีใหญ่สุดขนาด เจ็ด เอ็กซ์ แอล เลย
เออเฮ้ยไอ้ไทยพี่อยากรู้ว่ากรุงทองพลาซ่าที่คนเยอะๆครับกับคนที่มึง ดี เอ็ม หาอันไหนเยอะกว่าวะ
อาจจะสูสีได้
เฮ้ย
เดี๋ยวนะ
วันหลังนะถ้ามึงนอนไม่หลับนะมึงไม่ต้องนับแกะเลยไทย
ให้ทำไง
นับคนคุยก็ได้คนที่มึงเคย ดี เอ็ม อ่ะ
โอ้ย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 
อะไรอะไร
เอาเป็นนักแสดงตีนเปล่า
นะไทยนะ
ครับพี่
แต่ตัวตัวเป็นหนุ่มคือหยอกไม่ได้แล้วตั้งแต่กินโอมากาเสะคือพี่หยอกไม่ได้แล้วตั้งแต่ซื้อแบรนด์เนมคือหยอกไม่ได้แล้วตั้งแต่จะซื้อพอสคือหยอกไม่ได้แล้วเหรอ
หยอกเราเราต้องให้เขาหยอกได้
ซื้อพอสนะครับ
เหรอ
จะซื้อพอสครับ
เนี่ยเขาก็แล้วเพื่อนเลิกกันเพราะอะไรวะ หมายถึงว่า
ไอ้นี่ไม่ได้เป็นคนกลางเลย
กินไวน์แล้วมีน้ำตาไหลด้วย
ไม่มีเหี้ย
เอ้าอะไรวะ
มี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 อ่านคอมเมนต์แล้วร้องไห้อะ
เหี้ยอะไร
คืออะไรอ่านคอมเมนต์แล้วร้องไห้
เฮ้ยแล้วคนคุยที่มึงไอ้พามา
เอา
เพิ่งดิ
ไอ้ทีละเรื่องนี้
อ่านคอมเมนต์แล้วร้องไห้อะ
แล้วไอ้ที่มึงแอบถ่ายตูดหมอนวด
โอเคโอเคโอเค
เรื่องพวกมึงเยอะนะพี่นะ
เยอะดิเออ
นี่เอางี้คนคุยเยอะไม่เยอะไม่รู้แต่วันนี้คนคุยพี่กำลังจะมา
เฮ้ย
เยอะไม่ไหวแล้ว
เขาจะมา
เขาจะมาที่นี่
เยอะเด็กมันเยอะ
เฮ้ยใคร
เขาจะมาจริงๆเจนหลิง
ผมเลิกคุยกับเขาไปแล้ว
เจนหลิง
เลิกคุยกับเขาไปแล้ว
มาแล้วมาแล้วคิดถึงใช่ปะ
เลิกคุยผมไม่อยาก
เลิกคุยกันไปนาน
ไม่อยากคุย
ไทยน้องรักน่าเกลียดเมื่อกี้ผู้หญิงเขาวิ่งมากอดทำไมเดินหนีแบบนั้นวะ
ก็ผมไม่อยากคุยกับเขาแล้วไง
ไม่อยากคุย
โดนตัวก็ไม่ได้หรอ
ได้ได้มาสิได้ได้มาสิ
เฮ้ย
เขามา
หลังกล้องยังไปคุยกับเขาอยู่เลยอะพี่ชอบกินข้าวหน้าเนื้อเหรอครับข้าวหน้าเนื้อเหรอครับเนี่ย
เห็นไหมเธอก็รู้ว่าเราชอบกินอะไรเธอจะไม่ชอบเราได้ไง
ไอ้ไทยรู้เรื่อง
หลังกล้องเมื่อกี้ข้าวหน้าเนื้อเหรอเดี๋ยวผม
มึงรู้ว่าผู้หญิงชอบกินข้าวหน้าเนื้อ
หลังกล้องอะ
แต่มึงจะฟ้องทนายก็พ่อมึงกินเหล้าถูกไหม
ใช่ อันนี้เรื่องจริงนะครับ อันนี้ถ้าพูดกันนอกเรื่องนะ
เออ
ผมเคยถามทนายด้วย
เออว่าว่า
ถ้าผมฟ้องพ่อผมเนี่ยผมอาเต็มที่เขาก็อ่ะเสียค่าสินไหมให้ผม
เพราะเราเราเสียหาย
คิดไปคิดมาถ้าเป็นงั้นจริงพ่อก็มายืมตังค์กูเหมือนเดิมเอากลายเป็นผมก็เอาเงินตัวเองให้ตัวเองก็เลยอ่ะปล่อยปล่อย
ไม่เอาดีกว่า
เพราะเข้าใจหัวอกเดียวกันไงผมก็ผมก็ทะเลาะกับพ่อ
เพราะว่าพ่อมึงชอบทำอะไร
แทงบอลแทงบอลกูก็เลยเป็นโต๊ะให้พ่อแทน
เออรับรับพ่อ
แก้ปัญหาต้นเหตุ
ใช่เฮ้ยแต่เจอกันนานยังคุยกัน
เออเมื่อไหร่เมื่อไหร่หลิง
สี่ห้าปีที่แล้ว
ใช่เขาก็แบบ ดี เอ็ม มาหาตอนแรกเราไม่ตอบเขาก็ยังแบบทักใน Facebook มาเพิ่มเราก็เลย
จริงเหรอของพี่เลยเหรอ
ใช่ใช่
ใช่ใช่
หลิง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 ที่หลิงที่เดินหนูคลองเตยป่ะที่เดินได้ป่ะ
เออได้แล้ว
เฮ้ย
ไม่ใช่พี่ก็ไปจำผิดเขาไม่รู้ไทยนี่ลูกพ่อดาวบ้านดอน
เฮ้ย
เฮ้ยมันรู้ได้ไงไม่มีใครรู้มาก่อนเลย
เอ้ยเหมือนแหละคล้ายๆด้วยแต่ดูไงดูหน้าตาคล้ายๆ น้องสายคุณแม่ขอร้อง
ไม่ใช่น้องสาย
เฮ้ย เอาพ่อดาวไปปนแล้ว
อย่าได้ทำเลย
ไอ้ไทยสวยด้วยตลกด้วยแต่มึงไม่ชอบว่ะน่ารักด้วย
แล้วมึงเดินห่างวิ่งไปใกล้ๆเขาก็ได้
ไม่ผมอยากเลิกคุยกับเขาแล้วพี่ผมไม่ชอบ
ไม่ชอบเขาเพราะอะไรอ่ะ
อ่ะ
บอกเลยอ่ะเพราะอะไร
ผมคุยเยอะ แล้วผมก็มีคนที่ผมแบบอยากลงหลักปักฐานแล้ว
เราก็อยากเลิกคุยกับเธอเหมือนกันเราไม่อยากเป็นคนคุยเธอหรอก
เอ้า แล้วอยากเป็นอะไรอ่ะ
อยากเป็นแฟน
เฮ้ย ไอ้ไทย
ไอ้เลื่อนสถานะไวมาก
เขามากอดแล้วมึงกอดกลับสิ
ไอ้น้องมึงจะเป็นแฟนกับน้องพี่เนี่ยมันเคยตีลังกาโชว์กะหรี่ด้วย
ไม่ได้ยากเพราะว่าหนูว่าหกสูงโชว์บาร์โค้ดมาแล้ว
โอ้ยหกสูง
ไอ้น้องแต่ไทยมันเจ้าชู้นะมันเหมือนเสือเลยน้อง
เป็นเสือเป็นเสือที่ที่บ้านเลี้ยงอยู่ร้อยกว่าตัว
เฮ้ยเลี้ยงเลี้ยงเสือ
แมงสาบ
เฮ้ยเลี้ยงแมงสาบ
ไม่ทำความสะอาดวะ
เฮียน่ารักว่ะ
แต่เพื่อนผมนี่นะมันคนคุยเยอะนะ
เยอะก็เยอะแต่ว่าขอให้คนสุดท้ายเป็นเราแค่นั้นแหละ
โอ้ยไอ้ไทยเอาเถอะขอร้อง
คือเขามาขอผมเป็นแฟนพี่แต่คิดดูนะอันนี้นึกภาพตามนะ เขาสวย ตลก มีเสน่ห์ และสูงตรงสเปคผม แล้วมาขอผมเป็นแฟน พูดเองนะ อยากลงหลักปักฐานแล้ว
ต้องไม่อยากได้สิ
ไม่มั่นใจใช่ไหมที่พูดว่าผมจะปฏิเสธ
อ๋อ
ในฉากก็กอดมาก่อนไป
พี่ผมฝืนตัวเองไม่ได้
ไอจีอะไร
เฮ้ยเฮ้ย
ตรงนี้เลยเหรอ
และ search จริงด้วยตั้งแต่ฉากแรกสกิด
เอาถึงอีกอ่ะเห็นไหมลองใจนะเนี่ยเอ้าลองใจนะมึงยังชอบอยู่นะ
ก็ ดี เอ็ม ไปสิ
ไอจีอะไรไอจีเปิดบัฟให้
เออพี่ ดี เอ็ม ไปเถอะดีกว่าพี่ไปหาตามร้านเหล้าทุกคืน
เฮ้ยเฮ้ย
อ้าวโอ้โหนี่เป็นอะไรเนี่ย
นี่อำนะ
ไม่รู้เลย
นี่หยอกกันนะเนี่ยนี่อำนะเนี่ย
พี่ ดี เอ็ม เหอะ
เนี่ยกูถึงมีครอบครัวกูไม่ยุ่งอะไรกับใครเลย
เออแจ็คไอ้แจ็คดีมากเลยเนี่ยในฉากเนี้ยเขาเล่นกันหมดเลยทำไมเองนั่นแหละมีคากิเองไม่เจ้าชู้เลยวะ
มีเมียมีลูกนี่คือความสุขที่สุดแล้วกูมาเนี่ยกรุงทองพลาซ่าเนี่ยกูมาซื้อเสื้อให้เมียกูนะ
เออแล้วได้ยังอ่ะ
ได้แล้วตัวหนึ่ง
ตัวไหนอ่ะ
ตัวนี้ไง
ผมไม่อยาก
ครั้งสุดท้ายนะ จะเป็นไม่เป็นแฟนเราอ่ะ
ไม่เป็น
เฮ้ย
เออเป็นเรื่องมึงโหใครจะไปอยากคบมึงอะโหดูสภาพด้วยมีคนอย่างกูมาจีบมึงต้องดีใจแล้วเมสโหตัวอ้วนอีกนิดมึงจะเป็นพี่นุ้ยแล้วเนี่ยแล้วทำผมเชี่ยอะไร ไม่ได้นะตัดสภาพมองข้ามเหมือนหัวไชเท้า
อ๋ออ๋อมีพาดพิง
อ้วนมีใครนะอ้วนเหมือนใครนะ
พี่นุ้ยไง
น้องๆเอาเอาแต่ในเรื่องเรา
เขาเปลี่ยนเสื้อเขาจะกลับบ้านแล้ว
ทริคจากกรุงทองพลาซ่าสายกินต้องห้ามพลาดกับวิธีขจัดคราบซอสบนเสื้อ โดยใช้เบกกิ้งโซดาผสมน้ำสะอาดมาพ่นหรือป้ายบนคราบทิ้งไว้ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที แล้วล้างออกด้วยน้ำเย็นก่อนจะนำไปซักตามปกติ เท่านี้คุณก็ enjoy eating ได้แบบไม่ต้องกังวลแล้วล่ะค่ะ